นยกมือซ้ายแล้วยกมือขวาแล้วทำปากอ่ะแล้วมาทำท่าลิงลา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  เห็นยังโอเค กูดไปนะลูกพ่อไป เออ หาเพื่อนคนหนึ่งอ่าเลือกเอา กินมา กินมา มาแล้วลูกกิน ไอ้กิน เพื่อนรักแท้ๆ
ตัดเรียมพล
เออเพื่อนรักแท้ๆจำไว้เออกินอย่า สนใจเลยลูกอยู่ที่เดิมเราไม่ได้เต้นหรอกมานี่ถึงได้เต้นอ่ะใช่เปล่า เออ อะไรครับ ยานินจะเต้นด้วย เชิญคุณประจำชั้นครับ
เอา
ห้องใครห้องใคร ห้องคุณครับห้องคุณครับเหรออ้าวเชิญคุณประจำชั้นครับเออตบมือครับตบมือเออ ไปอยู่นู้นไปอยู่นู้นไปอยู่ด้านโน้นให้ครูเขาอยู่ตรงกลางเออกินขยับมาลูกเออ มีมีกี่คนนะ โอเคครับกินขยับไปลูกเออ ยังยืนอยู่ทำไมครับมาตรงนี้ครับอ่า อ่า ว่า สงสัยเขาบอกเออมึงย้ายย้ายไปเถอะอะไรประมาณนี้ เอาเพลงอะไรดีครับคุณหนุ่มครับ เพลงนี้มันไม่เหมาะกับเขา อะ มีเพนด้าเลยเหรอ อะไรนะ ไปเที่ยวชลบุรีเหรอลูก อะไร เดี๋ยวนี้เขาเป็นสิงโตแล้วหมูเด้งตกกระป๋องแล้วตรงนี้ เออ ลิงอะไร สิงโต เออน้องอะไรอวาวาสักอย่างนี่แหละ เราก็พูดไปนะเดี๋ยวมันใกล้หมดเวลาแล้วไง พูดไป เออ นนทบุรีนนทบุรีนนทบุรี นี่เป็นแดนโซภา ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเอาเพลงง่ายๆแล้วกัน ปูนกระฉึกกระปูนกระฉึกกระปูนกระฉึกแค่นี้ ยังไม่ได้เต้นเหรอ ถุยครูถุยปูนกระฉึก ปูนกระฉึก เนี่ยปูนกระฉึกก็ปูนกระฉึกไป ปูนกระฉึกอ่ะปูนกระฉึกอ่ะปูนกระฉึกเฮ้ยดึกดึกแล้วมาขึ้นรถไฟ ไม่ว่าเราจะไปทางไหนบนรถไฟมีแต่คนขายของโอเลี้ยง โอเลี้ยงสองข้าง โอเลี้ยงโอเลี้ยงไม่ขับละโอเลี้ยงไม่ขับ เอ่อครูฟ้าครับ ครูฟ้าครับดูครับอย่าไปอย่างนี้ครับโอเลี้ยงไม่มีครับโอเลี้ยงไม่ขับละโอเลี้ยงไม่ขับแบบนี้ครับ ครูกัดครูกัดครูกัดโอเลี้ยงสิโอเลี้ยงไม่ขับละโอเลี้ยงเฮ้ยเออ โอเลี้ยงโอเลี้ยงมือขึ้นครับโอเลี้ยงไม่ขับละโอเลี้ยงไม่ขับอ่ะนี่ครับละกาแฟร้อนๆนะนี่ครับละกาแฟร้อนๆนะนี่ไงละขนมปังปอนนี่ไงละขนมปังปอนมีเงาะ มีเงาะเป็นซ้าย กระท้อน มะกอก มาดัน มีเงาะ กระท้อน มะกอก มาดัน อปูนกระฉึกอปูนกระฉึกอปูนกระฉึกเอ้ยอเด็กเด็กมาขึ้นรถไฟ ไม่ว่าเราจะไปทางไหน บนรถไฟมีแต่คนขายของโอเลี้ยงไม่ขับละโอเลี้ยงไม่ขับเอ้ยนี่ครับละกาแฟร้อนๆอันนี้ครับละกาแฟร้อนๆนะอันนี้ไงละขนมปังปอนอันนี้ไงละขนมปังปอนมีเงาะ มีเงาะไปก่อนครับเงาะค้างไว้ครับกระท้อน มะกอกครับ มะดันครับอปูนกระฉึกอปูนกระฉึกอปูนกระฉึกเฮ้ยแต่เด็กเด็กมาขึ้นรถไฟ ไม่ว่าเราจะไปทางไหนบนรถไฟมีแต่คนขายของโอเลี้ยงไหมครับโอเลี้ยงไหมครับเฮ้ยนี่ครับแล้วกาแฟร้อนๆฮะนี่ครับแล้วกาแฟร้อนๆอันนี้ไงละขนมปังปอนนี่ไงละขนมปังปอนมีเงาะกระท้อนแล้วมะกอกมาดันมีเงาะกระท้อนแล้วมะกอกมาดันเฮ้ยกับตุ๊กกระฉึกกับตุ๊กกระฉึกกับตุ๊กกระฉึกกระดึกดึกแล้วมาขึ้นรถไฟ ไม่ว่าเราจะไปทางไหนบนรถไฟมีแต่คนขายของโอเลี้ยงไหมครับโอเลี้ยงไหมครับ นี่ครับแล้วกาแฟร้อนๆหยุด อันนี้เต้นไม่ค่อยดีเต้นดีมากลูกไป เต้นดีลูกเต้นไม่ดีเออมาครับมาครับมาครับ มาครับไปครับตรงนู้นครับ เชิญครับ มาครับคุณจะไปไหนครับไปครับยังไม่หมดเวลาครับเออตบมือให้คุณครูหน่อยลูกเออ เออ มาครับเราเป็นนะครับตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนครับหัวหน้าสายครับ เออ
ไม่อยู่ถือไม่อยู่
เออคุณเหลิมครับถือไม้ครับโอเคถือไม้ครับ
ร้อยแล้วร้อยฟังอยู่ร้อยฟังอยู่
เออ ถ้า ถ้าคุณไม่เต้นกันผมจะเชิญครูอิงลงมาเต้นให้ดู โอ้โหโอ้โห ปูนกระฉึกปูนกระฉึกปูนกระฉึกโอ้โหโหดจัด
สู้ไปปห้าสู้ไป
เออปูนกระฉึกปูนกระฉึกปูนกระฉึกเฮ้ยเด็กเด็กแล้วมาขึ้นรถไฟ ไปมาจะไปทางไหนบน รถไฟมีแต่คนขายของเอาเลี้ยวไหมครับเอาเลี้ยวไหมครับ นี่ครับแล้วกาแฟร้อนๆนี่ไงแล้วกาแฟร้อนๆนี่ไงแล้วขนมปังปอนนี่ไงแล้วขนมปังปอนพี่น้องตะท้อนแล้วมาก่อพระดังพี่น้องตะท้อนแล้วมาก่อพระดัง ไอเด็กเด็กขึ้นรถไฟ ไปว่าจะไปทางไหนบนรถไฟมีแต่คนขายของเขาเลี้ยวไหมครับเขาเลี้ยวไหมครับ นี่ครับแล้วกาแฟร้อนๆนี่ครับแล้วกาแฟร้อนๆนี่ไงแล้วขนมปังปอน นี่ไงแล้วขนมปังปอนพี่น้องตะท้อนแล้วมาก่อพระดังพี่น้องตะท้อนแล้วมาก่อพระดัง ขอปรบมือดังๆนี่ครับแล้วกาแฟร้อนๆนี่ครับแล้วกาแฟร้อนๆนี่ไงแล้วขนมปังปอนนี่ไงแล้วขนมปังปอนพี่น้องตะท้อนแล้วมาก่อพระดังพี่น้องตะท้อนแล้วมาก่อพระดัง.